สวัสดีครับวันนี้เรา จะไปรับรถ ของพี่ อาวีโอ นะครับผมเราจะเดินข้ามถนนไปนะครับผม เราจะเดินข้ามถนนไป ฝั่งนู้นเลย สะพานลอย เรามาจะถึงถนนแล้ว เราก็จะข้ามสะพานลอยกันนะครับผม การรถหาย หลับรถไปด้วย เราจะขึ้นสะพานลอยไปทางนู้นนะครับผม ตรงนี้ทำให้คนเดินได้ด้วย เนาะ เราจะข้ามสะพานลอยกันนะครับผม เออ ทางโน้น เออ แซนโต้เราอยู่ไหน ไงครับ อ๋อ เอาเดินมาก็หอบเหมือนกันครับเนี่ย เดี๋ยวแกจะขับรถมาจากฝั่งทางนี้นะครับผม น่ารักจังบุย แกขับรถจากฝั่งทางนี้ โอ้วิวด้านบนครับผม ทางนี้จะไปชลบุรี ทางนี้จะไปกรุงเทพนะครับผม หรือว่าเราจะรออยู่ด้านบน เราจะรออยู่ด้านบนดีกว่า นะครับผม สวัสดีว่า แกจะมาตอนไหน ตอนนี้เราก็ยืนรอลูกค้าอยู่นะครับผม จะให้รถลูกค้ามาแล้วเราค่อยลงไปนะครับผม เราแอบซุ่มดูลูกค้าอยู่บนนี้ครับผมว่าจะมาตอนไหน แต่ก็ ยังไม่เห็นมาเลยเดี๋ยวเรารอไปไปลงไปรอข้างล่างดีกว่าไป ลงไปรอข้างล่างดีกว่า อ้าวมาแล้ว นั่นไง มาแล้ว เออ เออ ครับ อ่ะ นะ มาแล้ว อ้ายมาถึงพอดีเลย
พอดีวางยาไว้เป๊ะเลย เช้ารอบขึ้นสูงอยู่ แต่ตอนเย็นตอนเลิกงานอ่ะ ผมสังเกตมันไม่ดับมันดับเลยนะสตาร์ทไม่ได้เลย
เลิกงาน
ตากแดดหรือไงก็ไม่รู้แต่ตอนเช้านี่รอบขึ้นไม่ค่อยลงไม่อยาก